ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสรุปประเด็นสำคัญและแนวทางการทำงานของนายกเศรษฐาค่ะในรอบ 10 เดือนที่ผ่านมาในรายการคุยกับเศรษฐาค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในรายการคุยกับเศรษฐาเมื่อวานนี้ค่ะถึงการทำงานในห้วงเวลา 10 เดือนที่ผ่านมาว่าทุกกระทรวงรัฐมนตรีทุกท่านได้ทำงานกันอย่างหนักมากแล้วก็ยังไม่มีช่องทางที่นอกเหนือจากที่ท่านผู้สื่อข่าวมาสัมภาษณ์กันธรรมดา ในการที่จะสื่อสารกับประชาชนค่ะและก็อธิบายให้ฟังว่าเราทำอะไรกันไปแล้วบ้างแผนงานระยะยาวของเราคืออะไรอย่างน้อยก็จะได้เข้าใจว่ารัฐบาลพยายามกำลังที่จะทำอะไรอยู่ตลอด10 เดือนที่ผ่านมาเราเห็นการทำงานจากที่ท่านนายกเคยบอกไว้ว่าทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแต่เราเสนอตัวทำงานทางด้านการสาธารณชนแล้วมีเรื่องที่สำคัญมากกว่าก็คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเชื่อว่ารายได้หลายคนที่อยู่ฐานรากของสังคมเขาเหนื่อยกว่าทำงานลงพื้นที่เยอะและถี่มากเป็นในทุกพื้นที่แม้จะไม่มีสสของพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ก็ตามค่ะเพราะผมคิดว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทั่วประเทศแล้วไม่ใช่เป็นนายกของพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวการลงพื้นที่ไปตรวจแบบไม่ได้บอกล่วงหน้าจะได้สถานภาพที่จริงมากขึ้นและแก้ไขปัญหากันอย่างตรงจุดมานั่งคุยว่าปัญหาคืออะไรจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังค่ะช่วยแก้ไขให้พี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีค่ะ
ยกตัวอย่างครับ อย่างครม.สัญจร คณะรัฐมนตรีไปที่จังหวัดไหนก็เชื่อว่าจะมีการตื่นตัวช่วยเหลือทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น ไปกันทั้งคณะรัฐบาลเป็นการสร้างความคาดหวังให้กับพี่น้องประชาชนในครั้งต่อไป ที่เราจะไปครม.สัญจรจังหวัดข้างเคียง ก็จะรับอานิสงส์ว่ามีอะไรบ้าง จะได้เห็นว่าเขามีความทุกข์ยากมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งบางเรื่องร้องเรียน แต่ไม่ได้ยินเพราะถูกสกรีนออกก็อยากไปได้ยินเอง จะทำให้รับฟังโดยตรงไม่ต้องสกรีน ได้พบปะข้าราชการซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะข้าราชการฝ่ายปกครอง เป็นเรื่องที่ให้ต้องรู้ทั้งตัวเองและรัฐมนตรี บางครั้งประชาชนได้ของฝากของขวัญมาให้ บางเรื่องก็ไม่เคยทราบ เช่น ไปจังหวัดเพชรบุรี ก็ได้รับผ้าพันคอมาเป็นผ้าลินินสวยมาก และนำไปฝรั่งและอิตาลีก็จะนำไปแจกทำมาแจกท่านทูตานุทูตทั่วประเทศ การไปต่างประเทศก็เป็นการแนะนำตัว เดินหน้าเรื่องการค้าระหว่างประเทศเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งถ้าไม่ไปเชื้อเชิญ ไม่ไปบอกว่าประเทศไทยเปิดแล้ว ไม่มีเวลาไหนที่จะดีเท่ากับตอนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี ซึ่งผลจากการไปต่างประเทศมาโดยรวมแล้วเป็นบวกมาก เพราะได้รับการยอมรับจากต่างประเทศ ประเทศไทยเหมาะสมกับการลงทุน บางเรื่องได้รับการประสานงานร่วมกันระหว่างผู้แทนการค้าไทย BOI และหลาย ๆ หน่วยงาน รวมถึงสถานทูตไทยได้เชิญชวนกันไปโฆษณาประเทศไทยว่ามีอะไร นักลงทุนจากต่างประเทศที่เขาย้ายถิ่นฐานมาให้มีความมั่นใจ เรื่องจากการมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเยอะทำให้เขาเมื่อมาลงทุนแล้วต้องมั่นใจว่า ที่นี่มีความมั่นคง จุดยืนครับของการทูตของไทยก็คือต้องไม่เป็นคู่ขัดแย้งกับประเทศไหนทำให้ทุกประเทศอยากมาลงทุน ถึงแม้จะมีคู่ขัดแย้งกันเองก็ตามที เพราะเขามั่นใจว่าประเทศไทยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย ถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้น ฐานการผลิตของเขามี supply chain ของเขาจะไม่ถูกขัด อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ประเทศไทยความจริงแล้วเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงมาก ท่านนายกรัฐมนตรีเปรียบเทียบนะครับว่าเหมือนเฟอร์รารี่มีวิ่งทั้งหมด 12 สูบ แต่ตอนนี้ยังคงวิ่งได้แค่ 6 หรือ 7 สูบหรือครึ่งเดียว ซึ่งต้องเดินหน้าเต็มที่ที่ก็ต้องค่อยๆทำกันไป เพราะบางเรื่องไม่สามารถตัดสินใจได้ภายในวันเดียวนี่